ต้นเด็กร้องดีเกินไป น่าจะหลายชั่วโมงแล้วต้องจะนำส่ง
สืบสวนมาจากเริ่มตั้งแต่คนที่พบเด็กก่อนนะฮะว่าเขาพบเวลาเท่าไหร่แล้วก็เราก็สอบปากคำโดยละเอียดหลังจากนั้นเราก็ ย้อนเวลาดูว่า เหตุที่เกิดหมายถึงว่าแม่นี่น่าจะมาคลอดเด็กกี่โมง เราก็ไปดูจากกล้อง CCTV ค่อยๆไล่ดูย้อนมาจนกระทั่งมาเจอผู้ต้องสงสัยนี่แหละครับแล้วผู้ต้องสงสัยก็บังเอิญ มีพนักงานใครบ้างใครบ้างอะไรเงี้ยครับ ที่เกิดเหตุน่ะมันก็มีรอยเลือดซึ่งเหมือนกับ คราบเลือดที่เขายังล้างไม่สะอาดอยู่ตามพื้นห้องกับผนังซึ่งเป็นคล้ายๆเอามือเท้าผนังขึ้นมานะฮะแล้วเราก็เชื่อว่าเขาเสียเลือดมากเพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่คลอดลูกออกมาเนี่ยวันสองวันเนี่ยน่าจะสุขภาพร่างกายน่าจะดูได้ไม่ยาก เราประสานกับเจ้าของร้านพอดีช่วงหลังจากนั้นเนี่ยเขาลาพัก ก็ไปที่พักเขาว่าที่ห้องพักเขาก็เอาไปเจอปุ๊บเนี่ยตำรวจตามมาถูกแล้วก็คือก็รับว่าตัวเองเป็นคนไปคลอดลูกในห้องน้ำ
พอดีมันเจ็บท้องมันก็ว่าเออพี่มาขอมาเปลี่ยนก็มันเจ็บท้องแล้วก็จะไปเข้าห้องน้ำ
เราก็จะต้องไปที่ธรรมดา
แล้วก็ ไปจะไปเข้าห้องน้ำเนาะ
วันนั้นไก่ไปเกิด มีไข่หันก่อน
อู้มาเลย
บ่มี
อู้ความจริงมาเลย
อืมแล้วคือ
ตอนนี้คือเขาอู้ความจริง
ใช้เวลาเมินก่อน
มันเจ้าไปนั่งเบ่งนึกว่าจะตายนะ
เกิดคือตอนที่เกิดเนี่ยไก่เกิด ไก่เกิดนั่งในเกิดในห้างเลยไม่ก่อน
ว่าจะไปเบ่ง
บ่ได้เอาเออเออ
อีนะจ๊ะ
บอกคิดว่าละอ่อนจะมีชีวิตอยู่หรือว่าจะตายหรือว่าจะไง
ตอนนั้นคนไม่ได้คิดอะไรเลย
ตอนนั้นน่ะณตอนนั้นน่ะตอนที่เกิดลงไปแล้ว เขาปิดฝาตัวนี่แม่นก่อนปิดฝาจะครบตัวนี่ก่อน วันนั้นไก่เป็นคนไปเกิดไปคนเดียวเนาะ
จ้ะ
บ่มีใครไปส่งบ่มีใครไปช่วยเนาะ
แต่ไม่ได้ช่วยได้ยังมั้งเนาะ
บ่มีใครช่วยเหลือตอนนั้น
จ้ะ
เราทำคนเดียวเองหมดเลยเกิดแล้วเราก็ล้าง เราได้จับ เราอ่อนจับก่อนหรือว่าลงอยู่ท่านั้นเลย
ประคองไว้ก่อน
เราได้จับให้เด็กเอาหัวขึ้นมาหรือว่า
ห้องอ่ะ บ่ได้ห้องบ่ได้
ก็ได้
อยู่ท่านั้นเลยมันก็
มาได้เลย
ลกก็อยู่แบบนั้นเลย
ถ้าอ่านก็มันก็บ่มีใครมาเลี้ยงลูก
อืม
อ๋อคือปัญหาเรื่องนี้หลังจากวันนั้นมากลับมาบ้านเนี่ยมันเจอแฟนหรือยัง
อ่าใช่
ได้เจอแฟนหรือยัง
ยังบ่ได้เจอแต่
อ๋อแล้วยังบ่ได้อู้ให้ใครฟังเลยมั้งครับ
จ้ะ
บ่ได้อู้ให้ใครฟังเลยลูกบ่าวรู้เรื่องก่อน
ลูกบอกหมอเลย